รถไฟขบวนธรรมดา ที่สองห้าแปดนะครับ ต้นทางน้ำตก ปลายทางธนบุรีนะครับกำลัง จะ สับเปลี่ยนทางเข้าทางประธานนะครับเพื่อจะเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก นี่นะครับเปลี่ยนทางนะครับ ช่วงนี้นะครับขบวนสายน้ำตกนะครับก็จะเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับจาก จี อี เค นะครับเพราะว่า จี อี เค นี่ต้องไปทำขบวน สี่แปดห้า กับ สี่แปดหก นะครับ ที่เปิดให้บริการใหม่นะครับที่กาญจนบุรีปกติ สี่แปดห้า กับ สี่แปดหก เนี่ยจะต้องมาจอดที่หนองปลาดุกแต่ช่วงนี้รื้อรางรถไฟไปนะฮะเหลือสองราง ก็เลยต้องจอดแค่กาญจนบุรีนะครับ มาแล้วครับ Alsthom สี่สี่ศูนย์ห้านะครับ นี่ครับรถไฟขบวนที่สองห้าแปดนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก ตอนนี้ไม่มีผู้โดยสารลงนะครับ